คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเก็บรถสายตู้ของ herpa นะ อ่าส่วนตัวผมแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่าผมก็ไม่ค่อยได้เน้นสายนี้เท่าไหร่นะ แต่ก็พอจะมีเทคนิคและก็วิธีการเอามาแบ่งปันให้ทุกคนได้รับชมกันนะ ถึงวิธีการเลือกเก็บรถสายตู้ของผมนะครับสำหรับรถสายตู้ herpa เนี่ยถ้าเกิดเราสังเกตดูดีๆแล้วเนี่ย ลักษณะของเขาเนี่ยก็จะมีความใกล้เคียงกันนะ เพียงแต่ว่าจะแตกต่างกันไปของทางบริษัทเท่านั้นเองนะครับ ตัวตู้หลักๆของเขาเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดของ herpa ตอนนี้นะจะมีอยู่ทั้งหมดสามแบบ ให้สังเกตความยาวตู้นะครับอ่าอย่างกล่องบนสุดอย่างเงี้ย กล่องบนสุดอันนี้จะเป็นอ่าตู้ยี่สิบฟุตนะ อ่าของเมิร์ดเนี่ย ก็จะเป็นสี่สิบ ที เอ แอล ก็สี่สิบ อันล่างสุดจะเป็นสี่สิบห้าเห็นไหมครับความต่างเนี่ยชัดเจนนะความยาวของตู้จะไม่เท่ากัน นะครับ วิธีการสังเกตหรือว่าเลือกสะสมของรถสายตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยสำหรับตัวผมนะผมจะเลือกเก็บรุ่นที่เป็น modern ถามว่า modern เนี่ยเรามีวิธีการดูยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะบอกในคลิปนี้ วิธีการดูนะครับว่าสายตู้เนี่ยเป็นตู้ใหม่แล้วก็แคร่ใหม่นะถ้าเกิดเราสังเกตดูดีๆนะครับไล่ตั้งแต่คันบนเลยนะ สังเกตตัวแคร่ไหมครับแคร่เนี่ยของเขาจะเป็นแคร่แบบปรับขนาดได้นะจะเป็นแคร่ที่วางได้หมดเลยตู้ยี่สิบฟุตสี่สิบ สี่สิบห้านะครับวางได้หมดแคร่ของเขาจะเป็นลักษณะเดียวกันหมดเลยเห็นไหมครับ อ่ะเดี๋ยวดูของ ที เอ แอล สีแดงเห็นปะแคร่เหมือนกันเลย จะเป็นแคร่สามเพลานะครับ ด้านล่างก็เหมือนกันนะแคร่สี่สิบห้าเห็นไหมครับด้านท้ายของเขาเนี่ยถ้าเกิดเราสังเกตมันจะปรับความยาวของแคร่ได้นะวิธีการเลือกต่อไปก็คือให้เราสังเกตที่ตัวตู้นะครับ ตัวตู้ถ้าเกิดเป็นตู้รุ่นใหม่ของ herpa อันเนี้ยเราจะสังเกตได้ง่ายให้ดูเนื้องาน เนื้องานของตู้เขาจะเรียบเนียนนะคืออันเนี้ยถ้าเกิด เราไปดูเทียบกับตู้รุ่นเก่าเนี่ยจริงๆผมเคยมีตู้รุ่นเก่านะที่ผมเคยรีวิวไอ้คลิปที่หางตู้ยี่สิบฟุตนะครับที่ผมเคยอัดคลิปไปแล้วอ่ะยังไงก็ย้อนกลับไปดูคลิปนั้นได้นะแต่พอดีชุดนั้นผมส่งต่อไปแล้ว อ่ะให้สังเกตดูตู้รุ่นใหม่นะครับสังเกตดูเนื้องานเขานะ ความเนียนของตู้จะมีมากนะครับก็คือรายละเอียดเนี่ยคือเก็บแบบตู้ของจริงเลย ถ้าเกิดเราสังเกตนะครับ แล้วก็อีกข้อนึงนะถามว่าทำไมผมถึงแนะนำให้เก็บแคร่กับตู้แบบนี้ถ้าเกิดเราสังเกตนะครับอย่างชุดบนเนี่ยชุดบนสุดนะ อ่ะเห็นไหมครับ ตัวแคร่เนี่ยถึงแม้จะเป็นแค่สี่สิบนะแต่ผมสามารถปรับเลื่อนตู้ได้นะครับตู้นี้จะใส่เป็นตู้แท้งยี่สิบฟุตนะจริงๆแล้วเนี่ยรถชุดเนี่ยพอมาถึงตอนแรกเนี่ยของผมเอามาใส่ล้อแล้วก็ตัวตู้จะอยู่ตรงกลางเห็นไหมครับอ่าอย่างในรูปที่ผมขึ้นให้ดูนะผมก็เอามาปรับตัวแคร่นะครับเอามาปรับตู้เนี่ยให้อยู่ด้านท้ายนะใส่ล้อใหม่ก็คือปรับให้มันมีลักษณะคล้ายๆกับรถในบ้านเราโดยข้างในกล่องข้างในกล่องนะครับจะมีตัวตู้เนี่ย จะมีแบบนี้อยู่ แต่อันนี้ผมใช้ไปแล้ว จะเป็นพวก accessory นะข้างในกล่องอย่างที่ผมได้เคยแนะนำไปนะ ตามพวกรีวิวรถแต่ละคันเนี่ย อ่า ทุกคันอันเนี้ยผมได้รีวิวไปหมดแล้วนะ ยกเว้นกล่องสีน้ำเงินข้างบนนะครับ ซึ่งผมก็จะขอพูดรวมไปเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่าลักษณะของเขาเนี่ยก็จะคล้ายๆกันสำหรับรถสายตู้นะ แล้วก็อีกข้อสังเกตหนึ่งนะครับ ให้เราดูที่สีกล่อง แต่อันเนี้ยมันก็ใช้ได้ไม่หมดทุกรุ่นนะ ส่วนมากถ้าเกิดเราสังเกตสีกล่องนะครับ ผมจะเก็บเป็น Exclusive Series เห็นไหม จะเป็นกล่องสีเทานะ สีเทาเนี่ยจะเป็นรถลายบริษัท อ่ะ เห็นไหมครับ สังเกตดู อ่ะ อันนี้เป็น ที เอ แอล นะ Exclusive เหมือนกันครับ อันล่าง อี ซี เอส ก็ Exclusive ข้อยกเว้นสำหรับกล่องพวกนี้นะ อย่างของ Merc เนี่ย รถ Merc จริงๆ มันก็เป็นรถบริษัทนะ แต่ผมก็ได้มาเป็นแบบในกล่องแดงนะครับ กล่องแดงนี่ก็ถือว่าเป็นกล่อง basic นะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกข้อสังเกตหนึ่งนะครับ บางทีรถที่เป็นลายบริษัทก็อาจจะมาในกล่องแดงก็ได้นะ อันนี้ก็ต้องลองไปดูกันนะครับ แต่พูดถึงแนวทางเลือกแล้วเนี่ย อย่างที่ผมบอกไปนะครับ จุดหลักๆเลยนะในการสังเกต สังเกตแค่อันดับแรกเลย แค่ให้เราเลือกแค่แบบปรับขนาดได้นะ อ่ะ อย่างตู้ สี่สิบห้า เห็นไหมครับ ตัวแคร่เนี่ยของเขาจะสามารถปรับขนาดยืดยาวได้ อันนี้เป็นแค่แบบเดียวกันหมดเลย เพียงแต่ว่าแค่ปรับขนาดนะ ด้านท้ายมันจะยืดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบไอ้ตัว สี่สิบห้า ให้ดู ตัว สี่สิบห้า เนี่ยจะเป็นแค่ที่ถูกปรับจนสุด อ่า เห็นไหมครับ ด้านล่างของเขาจะปรับยืดได้นะ มันจะเป็น อ่า ตัวยืดออกไปนะ โอเคครับ สำหรับรถสายตู้นะ ก็แนะนำกันเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ จริงๆผมก็มีเก็บไม่เยอะนะครับ ผมไม่ได้เน้นสายนี้ แต่ส่วนมากอะวิธีการที่ผมเลือกซื้อในเพจหรือว่าในเว็บ eBay เนี่ย ผมก็จะเลือกดูคร่าวๆประมาณนี้นะ ยังไงก็ลองเอาไปพิจารณากันดูแล้วกันเนาะ ถึงเทคนิคของผมนะครับ ลองเอาไปปรับใช้กันดู สวัสดีครับ